หั่นเองอะไรเอง พี่มุ้ยกินข้าวเนี่ย
มามุ้ยมาแล้ว
จ้าจ้า
เอาแม่เอาไหมเดี๋ยวตักให้ แสดงว่ายังไม่เอาใช่ไหม
กินค่ะ
เพียงเพียง
เอามานั่งเลยมานั่งเลยอ่ะลุกให้
เร็ว เดี๋ยวยิงเขาจะเล่นไพ่แล้วยิง
เอาเหรอนั่งไหมแต่ยิงลุกให้
เอาก็
ใส่ตะกร้าแล้วเช้าก็ทีเดียว
ไม่ก็ก็นอนมันต้องแค่นี้หรืออย่างนี้
หั่นไว้เลยใส่ถุงไว้เช้า
ไปเข้าโกงเลย
ไม่ไม่ต้องไป
ถ้าที่กินมองนะคือก้นกับแขนจะพอดีกันหมายความว่าแฮนด์กับที่เรานั่งมันจะต้องพอดีกัน
ต้องโค้งลงมาจับมันใส่เล่นอยู่ในนั้นแหละ มันร้อน
สูงไปมันก็ไม่ได้
ตอนนั้นมันยังเด็กอยู่
จักรยานโอ้ยามน่ารักนะ คนรู้นะเขามาปีนเขารู้จัก
ด้วยความที่เขาเรียกว่าไม่ได้ศึกษา
มันน่าจะโตหน่อย
ยินก็เซ็ตไว้มันจักรยาน
โอ้ยได้นานนี้
เขานะเขาปั่นเหมือนแม่บ้าน
มันไม่ควร
ละลาย ต้องไปใส่พริก นะ
ไม่ไม่ทำงานไงก็แบบ ข้างหนึ่งก็ นั่นไป
นั่งนั่งรวมกัน
ไปที่อื่นเขาจะยอม
ถามว่าเวลานั้นจ่ายเงินไหมจ่าย เวลาเล่นไพ่ไม่ ของหมูเลยอันนี้ทำมาลูกมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่
เก๋ เอาบัวได้ไหม
ตายแล้วน่ากิน เตานี้เหมือนไม่เห็นตั้งนาน
โอ้ก็ปีนึงเอามากิน
โอ้ยเขากินกันแล้วไม่รู้
เปิดไฟตรงนี้อีกอันสิ
ดวงนี้รู้สึกจะ ไม่แน่ใจ อันนี้เปิดทุกอันที่มีแล้วฮะ
เจ๊วางกับพื้นให้ป้าเขาหน่อย
อะไร
ดูด อ๋อต้องวาง วางข้างใต้โต๊ะได้มั้ยเจ๊ ใต้โต๊ะชั้นสองเนี่ย
พิเศษของย่า หมูสูตรพิเศษของย่าหมดแล้ว
อ๋อจ้ะวางได้ไหม
เขาจะเอาอะไรอ่ะ
ไหวละ
เล่นแบบงงเว้ย
ให้เขาเล่นนะพี่พี่น้องเขาสามคนอะไรดีแล้ว คนอื่นก็ไม่เล่นหรอก อะไรก็ไม่อยากกิน
เก๊มานั่ง
มาเกสมาแล้ว
อ๋อเอามาทางนี้บ้างสิ
สุกแล้วสุกแล้ว
เอาพี่เผ็ดเหรอลูกเหรอ นี่อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้
อันนี้อันนี้มันยังขาวอยู่เลยเนาะอันนี้วางไว้ข้าง
สุกแล้วลูกสุกแล้ว
สุกแล้วลูก
น้าระวังนะมันกระเด็น
อะไรอ่ะ
อันเนี้ย
ต่ออีกลูกต่ออีก
กลัว
อ่ะสกาย กลัวเหรอ ระวังโดนไฟโดนมือนะลูก
นี่ซันโนกำลังจุดเทียนอยู่ อุ้ยเสียวอันนั้นน่ะร้อนลูก
เนี่ยลูก
อุ้ยเสียว
เป่าเป่าเป่าเร็วเร็วเป่าเป่า เป่าเร็วเป่า ไม่เป็นไร เออ แค่นี้เอง อืม
เอาเลยลูก
โอ้
อุ้ยได้ร้อยนึงเลยเหรอ
อ้าวหยุดพัดเลย
หยุดพัดเลยได้ร้อยหนึ่ง